สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้ช่องโอมเพียงก็มาพบมาเจอกับพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับของวิเศษ ปาฏิหาริย์นะครับ เครื่องรางของขลังนะครับมาพูดมาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นั้นมาพูดถึงเรื่องงากำจัดงากำจาย และขนหางช้างนะครับสุดยอดของวิเศษจากช้างนั่นเองนะครับ วันนี้ทางช่องโอมเพียงก็มีโอกาสจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสุดยอดของวิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงาช้างขนหางช้างนะครับงากำจัดงากำจายนะครับที่หลายคนก็อาจจะรู้ดีแต่หลายคนก็อาจจะยังจะไม่รู้นะครับ เครื่องรางของขลังจากช้างนั่นเองนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องงาช้างและขนหางช้างกันนะครับ งาช้างนั้นนะครับ เข้าป่าครั้งใดนอกจากเสือแล้วก็มีช้างอีกอย่างที่บรรดาพรานทั้งหลายต้องระแวดระวังเป็นอย่างมากนะครับ โดยอำนาจของสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสรรพสัตว์ในป่าย่อมจะทำร้ายหรือทำลายสิ่งต่างๆรอบกายได้โดยง่ายนะครับ ยิ่งเมื่ออยู่ในยามที่ตกมันอย่างไร้สติด้วยแล้วไม่ว่าจะเป็นเสือหมีหรืองูพิษต่างก็ต้องหลีกหนีให้เร็วที่สุดนะครับ เกี่ยวกับช้างตกมันนะครับ เมื่อพูดถึงเครื่องรางที่นำมาจากงาช้างแล้วต้องไม่ลืมพูดถึงหลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่นิยมใช้งาช้างมาสร้างเครื่องรางของขลังอาทิมีดหมอด้ามงาช้างเสืองาแกะเป็นต้นนะครับทุกวันนี้เครื่องรางของท่านที่ได้รับความนิยมจากบรรดาผู้ชื่นชอบ ของศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากงาช้าง ที่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งงานั้นก็ได้แก่งากำจัด และงากำจาย งาทั้งสองชนิดนั้นนับเป็น ของวิเศษยิ่งจะได้มาในขณะที่ช้างยังมีชีวิตอยู่ โดยงากำจัดนั้นจะได้ในขณะที่ช้างกำลังตกมันแล้วเอางาไล่แทงตามต้นไม้ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวจนหักคาต้นไม้ดังนั้นส่วนที่หักจะเป็นปลายงาที่มีขนาดเล็กเท่านั้น ส่วนงากำจายหรืองากระเด็น ทางล้านนาจะเรียกว่างาสะเด็น เกิดขึ้นจากการที่ช้าง สองเชือกชนกันแล้วงาเกิดแตกหักระหว่างการชนกันเพื่อแย่งตัวเมียหรือแย่งกันเป็นหัวหน้าโขลงนั่นเองนะครับ ซึ่งงาเหล่านั้นจะตกตามพื้นป่าพรานส่วนมากหากเจอร่องรอยการชนกันของช้างก็จะรีบเสาะหางาชนิดนี้ทันทีก่อนที่จะถูกทับถมไปโดย ตามธรรมชาตินะครับ ทั้งงากำจัดและงากำจายเป็นงาที่มีอิทธิฤทธิ์ของช้างในขณะคลั่งแฝงอยู่ดังนั้นจึงมีอานุภาพยิ่งกว่างาทั่วไป มีสรรพคุณป้องกันสิ่งชั่วร้าย มหาเสน่ห์ทรงอำนาจ แม้ไม่ได้ปลุกเสกก็ยังมีอานุภาพเหลือล้นหากว่าได้รับการปลุกเสกจากพิธีกรรมที่ดีและพระอาจารย์ที่เลิศอานุภาพของทั้งสองงาจะยิ่งเพิ่ม ขึ้นเป็นทวีคูณเกินอย่างถึงนั่นเอง นะครับสำหรับเรื่องงานะครับ สำหรับ เรื่องต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง ขนหางช้างกันนะครับว่ามีความพิเศษยังไงนะครับ สำหรับเรื่องขนหางช้างนั้นนะครับ หางช้างนั้นถือว่าเป็น ส่วนที่เคลื่อนไหวอยู่แทบตลอดเวลาคอยปัดเป่าสิ่งที่มารังควาน ให้รำคาญใจคนโบราณถือว่าหางช้าง หางของช้างนั้นเป็นตัวแทนของการปัดเป่าเสนียดจันไร และสิ่งอัปมงคลทั้งหลายทำให้คุณไสยมนต์ดำ นั้นหมดไปจากที่แห่งนั้น ในทางเครื่องรางของขลังจึงได้นำเอาขนหางช้างมาสร้างเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ว่าเดินทางไปแห่งหนตำบลใดย่อมไม่มีภยันตรายใดๆเข้ามาคุกคามนอกจากนั้นยังเชื่อว่าผู้ที่พกพาขนหางช้างติดตัวเสมอยังทำให้เป็นผู้มีสัมผัสที่หกติดตัวอย่างรู้เหตุการณ์ดีร้ายข้างหน้าสามารถป้องกันและเตรียมรับมือได้อย่างทันท่วงที ขนหางช้างนั้น ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ขนหางช้างสีดำเป็นขนหางช้างที่มี อยู่ทั่วไป หาได้ตาม ช้างทั่วๆไปขนหางช้างสีขาวหรือบางคนเรียกว่าขนหางแก้วขนหางดอขนหางช้างเผือกนั่นเองเป็นขนหางช้างที่ได้มาจากช้างเผือกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากช้างวิเศษอานุภาพนั้นเลิศล้ำกว่าขน ช้างธรรมดามากนัก หากได้รับการปลุกเสกไม่ว่าภูตผีหรือสัตว์ร้ายไม่กล้าเข้ามารังควานเป็นอันขาด ความต้องการเครื่องรางของขลังช้างในทุกวันนี้มีจำนวนมากขึ้นเพราะอิทธิฤทธิ์ความมหัศจรรย์ที่ปรากฏขึ้นเป็นที่บอกกล่าวกันไปทั่วทำให้มีการปลอมแปลงกันมากแต่วิธีดูว่าเป็นขนช้างจริงหรือไม่นั้นไม่ยาก เพียงลองจุดไฟเผาดู จะได้กลิ่นเหม็น ผมไหม้และขี้เถ้าที่เกิดขึ้นจาก ที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นผงนะครับหากต่างไปจากนี้แสดงว่าเป็นขนช้างปลอมแน่นอนนะครับวิธีลองนะครับว่าขนหางช้างแท้หรือปลอมนั้นเพียงลองจุดไฟเผาดูนะครับจะได้กลิ่นเหม็นผมไหม้นะครับและขี้เถ้าที่เกิดขึ้นจะเป็นผงนะครับหากต่างไปจากนี้แสดงว่าเป็นขนช้างปลอมแน่นอนนะครับ ถ้าใครมีก็ลองนำมาตรวจสอบดูก็ได้นะครับ สำหรับ ขนหางช้างนะครับว่าแท้หรือปลอมนะครับแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับจิตใจและความศรัทธานะครับของเรานะครับ ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีทำแต่สิ่งดีๆ อะไรก็ ไม่มาก้ำกายเราได้ครับถ้าเราเป็นคนดี ถือศีลในธรรมนะครับ ถือว่าเป็น กรรมดีที่เราสร้างไว้นั้นไม่มีอะไรที่จะมาต้านทานความดีของเราได้ครับ จงยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีที่ตนเองมันสร้างทำไว้ดีที่สุดครับควรจะสร้างแต่กรรมดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกเรื่องราว ของวิเศษ กับช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นงา กำจัดงากำจายหรือขนหางช้างที่มีอิทธิฤทธิ์ฤทธานุภาพนะครับที่นำมาบอกมากล่าวกันในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่ง ของเครื่องรางของขลังนะครับที่ทุกคนนั้น อาจจะรู้ดีแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ก็ดูไว้ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ กับสิ่งต่างๆนะครับ ที่อยู่รอบตัวเรานะครับกับเรื่องเครื่องรางของขลังและของวิเศษนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับก็จะพยายามหาข้อมูลอีกหลายๆเรื่องอีกหลายๆเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นงาช้างงากำจัดงากำจายและขนหางช้างนะครับก็ฟังไว้ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ